สวัสดีครับ พามาดูที่ดินนะครับ อยู่บ้านโนนสูง ตำบลยางใหญ่ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เนื้อที่2งาน62ตารางวานะครับ หน้ากว้างประมาณ 20 เมตรนะครับ เป็นที่ดินถมแล้วครับ ถมสูงกว่าถนนมากเลยครับ ถนนเป็นถนนคอนกรีตนะครับ อยู่ในหมู่บ้านโนนสูงครับ จากตรงนั้นนะครับ เห็นครับถึงเสาไฟฟ้านะครับ ขายยกแปลงครับ 800,000 บาทนะครับ นี่นะครับ เป็นที่ดินถมแล้วครับ ติดทางคอนกรีตอยู่ในหมู่บ้านครับ มีไฟฟ้ามีน้ำประปาครับ นี่แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับ นี่นะครับที่ดินนะครับ เป็นที่ดินถมสูงกว่าถนนนะครับ เหมาะสร้างบ้านครับทำบ้านได้เลยครับ มีไฟฟ้าครับครบวงจรครับ น้ำประปาก็มีครับ มีเพื่อนบ้านครับ ไม่เปี่ยวครับ เนื้อที่2งาน62ตารางวานะครับ เป็นที่ดินถมแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นสถานีวิทยุเก่าครับ แต่ก่อนหน้านี้เป็นสถานีวิทยุนะครับ ปัจจุบันไม่มีวิทยุแล้วครับ ต้องการขายนะครับ สนใจมาดูก่อนได้นะครับ เนื้อที่2งาน62ตารางวาครับผม